ทรงครองธรรม น้ำพระทัย แผ่ไพศาล พระปณิธาน ไพร่ฟ้า บูชาฉลอง ร้อยมาลัยใจ ทุกดวง ตวงเต็มตรอง กราบละออง บุญพร้อม น้อมภักดี ใต้ร่มพระบารมี ธุลีพระบาท ทั่วทวยราชสราญสุข ทุกถิ่นที่ ด้วยเดชะพระกรุณาทรงปราณี ดั่งวารีสุรายผลมงคลชัย ความพอเพียงพอดีที่ทรงสอน ความอาทรที่พระองค์ทรงมีให้ ความร่มเย็นยั่งยืนเหนืออื่นใด จึงผองไทยน้อมสำนึกรำลึกพระคุณ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีร่วมพูดคุยกับผู้สูงอายุ เพื่อรับฟังปัญหาต่างๆของผู้สูงอายุ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขต่อไปค่ะ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคม 2567 โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดี โดยผู้สูงอายุที่มารับด้วยตนเอง ได้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาแสดงยื่นรับเงินต่อเจ้าหน้าที่ ก่อนที่จะรับคูปองเพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพต่อไปค่ะ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมารับเงินเบี้ยยังชีพด้วยตนเองได้ ให้ผู้รับมอบอำนาจนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับเบี้ยยังชีพ และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ มายื่นรับเงินเบี้ยยังชีพกับเจ้าหน้าที่ เพื่อรับคูปอง เพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพต่อไปค่ะ จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เดินทางมาเป็นประธานมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนธันวาคม 2567 โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน2แบบคือ แบบที่ 1 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่ 2 กรณีที่ผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเอง ทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้น โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย และผ่านทางประธานคณะกรรมการชุมชน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทราบค่ะ หลังจากที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเดินทางมาถึง ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และได้พูดคุยกับผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ค่ะ ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุ โดยได้จัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปี ได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปี ได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปี ได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เนื่องด้วยในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น โดยพบว่าในปีงบประมาณ 2568 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยผู้สูงอายุมีมากกว่า 3,000 คน ทำให้มีภารกิจในการดูแลผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองลพบุรีมากขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญและเร่งด่วนของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งต้องการยกระดับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้ดีขึ้น ดังนั้นการจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แข็งแรง จึงเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของการจัดบริการสุขภาพของผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งปัจจุบันได้มีการจัดระบบบริการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยมุ่งสร้างระบบบริการในการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม ผ่านการบูรณาการจากหลายภาคส่วนในหน่วยงานเทศบาลเมืองลพบุรี เช่น การจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในรูปแบบปัจจุบันที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันระหว่างผู้สูงอายุด้วยกัน และระหว่างผู้สูงอายุกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งจะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีของผู้สูงอายุอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ จากนั้นได้มีการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคม 2567 โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้พบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุอย่างเป็นกันเองค่ะ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตร ข้าวสาร อาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ และพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยนานับประการ โดยคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ต่างร้อยรวมดวงใจเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขอาณาประชาราษฎร์โดยถ้วนหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงค้นคิดวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่อง สดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพสกนิกรชาวไทย อีกทั้งสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชา ประดุจดั่งพ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงหทัย ทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญ เป็นกำลังใจและกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ และพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ต่างร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงพสกนิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจารึกไว้ในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย 70 กว่าปีแห่งการครองราชย์ เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชาว่า ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทร ห่วงใยแก่ราษฎรโดยถ้วนหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 4,741 โครงการ ยังคงเจริญงอกงามผลิดอกออกผลทั่วสารทิศ หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ ทั้งเป็นแนวทางสำคัญที่เป็นภูมิคุ้มกัน ให้พสกนิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกยุคปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ตลอดมา ก่อเกิดประโยชน์ความสมานฉันท์นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของชาติไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี และจักมุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อร่วมกันพัฒนาและสรรสร้างสังคมไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป โอกาสนี้คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์โดยรอบโรงเรียน และวัดใกล้โรงเรียนค่ะ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พร้อมมอบเกียรติบัตรพ่อดีเด่น ประจำปี 2567 ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกร ปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยนานับประการ โดยคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ต่างร้อยรวมดวงใจเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข อาณาประชาราษฎร์โดยถ้วนหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงค้นคิดวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพสกนิกรชาวไทย อีกทั้งสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชา ประดุจดั่งพ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงหทัย ทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญ เป็นกำลังใจ และกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นนายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่พ่อดีเด่นประจำปี 2567 นายสายันถาวรทัศน์ คุณพ่อของนางสาวจิรพันธ์ถาวรทัศน์ และนางสาวพรพันธ์ถาวรทัศน์ นักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยในช่วงบรรยากาศมอบเกียรติบัตรพ่อดีเด่น เป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
เรียนขึ้นไปยืนเลยค่ะ
เห็นไหมครับ
ถ่ายภาพร่วมกับคุณพ่อนะคะ
ก็ส่วนมากจะติดทำงานก็ไม่ค่อยได้ ดูแลใกล้ชิดกันเท่าไหร่พอกลับมาก็เข้าห้องนอน กินอยู่เรื่องการกินอยู่แล้วก็ กินง่าย เลี้ยงตามภาษาชาวบ้าน ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณพ่อและคุณลูกนะคะคุณพ่อดีเด่นประจำปีนี้
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ